เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง สิบเจ็ด มกราคม หกห้า มาไวไปซื้อทั้ง สอง และ สาม ตัวตรง ลุ้นเฮรับตรุษจีน ลุ้นรวยรับตรุษจีนเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง มาไวไปซื้อให้ทัน สอง ตัว สาม ตัวมีเวลารีบไปจัด เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งให้แนวทาง ไว้เนิ่นๆ แม่น้ำหนึ่งพิรดานัก ให้แนวทางเลขเด็ดชื่อดังมาให้แนวทางเลขเด็ดรัฐบาลไทย เน้นๆ สอง ตัว สาม ตัว สลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า นี้ ล่าสุดออกมาให้เลขในกลุ่มคอหวย ทั้ง สอง ตัวและ สาม ตัว งวดนี้เน้น เจ็ด แปด ฟันเลข สอง ตัว เจ็ดแปด เจ็ดสอง แปดสอง และเลข สาม ตัวคือ เจ็ดแปดสอง ติดตามในคลิปกันต่อเนื่องได้เลยค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากข่าวสดออนไลน์